สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสาวนาขาลุย channel คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเมนูอ่อมฮวกอิเละ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาฮวกอิเละที่เราสอนมาเนาะค่ะพี่น้อง เราต้มน้ำร้อนขึ้นแล้วก็เอาฮวกอิเละมาร่อนใส่กับน้ำร้อนเดือดๆเนาะค่ะ เพื่อให้ขี้ฮวกอิเละออกเนาะค่ะพี่น้องน้ำดำดำคือขี้ฮวกอิเละเนาะค่ะ
อืม แล้วก็เบิ่งอันนี้ ดำๆคือขี้มันเนี่ยเนาะ เออล้างน้ำ
จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่ารอบหนึ่ง
เออแล้วก็เอามาใส่
ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการลวกฮวกอิเละเนาะค่ะ ไปเตรียมขั้นตอนการเฮ็ดเมนูอ่อมเลยค่ะ ตำพริกกระเทียมใบมะกรูดให้เข้ากันเนาะค่ะ เติมน้ำลงไปหลังจากตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลาแดก ใส่ชูรสและน้ำปลาอย่างละนิดละหน่อยในขั้นตอนนี้เนาะค่ะ จากนั้นก็เตรียมผักไว้ท่าใส่เนาะค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด ใส่ผักลงไปเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่ฮวกลงไปเลยก็ได้นะคะพร้อมผัก แล้วก็รอให้เดือด ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะฮวกอิเละเนาะพี่น้อง นัวแฮงพี่น้องแซ่บแซ่บหลายพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปกินข้าวก่อนสำหรับคลิปนี้จบลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อบ๊ายบาย